จะเป็นการวัดเลเวลของเสียงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้องมาเซตค่า Master Volume ที่ AVR ค่า Master Volume ก็คือค่าระดับความดังในระดับที่อยู่ที่ 70-80% ของ AVR เราจะใช้ค่า Volume ตรงเนี้ย เป็นค่า Master ในการวัดเลเวลของเสียงนะครับ ซึ่งเราต้องเซตตัวนี้ก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยวัดยังไงก็จะไม่ได้เสียงตามที่เราต้องการนะครับ คือตัวนี้พี่ช่างใช้ Marantz ซึ่งพี่ช่างก็จะตั้งค่า Master Volume เนี่ยไว้ที่ค่า 0 ซึ่ง AVR แต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกันในการตั้ง ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูว่า limit ความดังสูงสุดของ AVR ทำได้เท่าไหร่ ให้เราปรับค่าตรงนั้นไปอยู่ที่ประมาณ 7 หรือ 80% ซึ่งตรงเนี้ยในการวัดค่าเดซิเบลที่เราจะใช้โทรศัพท์ที่ใช้แอปพลิเคชัน sound meter วัดเนี่ยเราจะวัดค่าความดังของทุกลำโพงที่มาถึงจุดนั่งฟังให้ได้อยู่ที่ 70 หรือ 75 เดซิเบล ซึ่งตรงนี้ก็จะแล้วแต่ AVR ของแต่ละเครื่องด้วยว่าสามารถทำระดับเสียงได้เท่าไหร่ ที่ AVR ของพี่ช่างนะครับ ก็จะตั้งค่าระดับความดังของเสียงไปที่ 0 เพื่อให้เป็นค่า reference ของ Master Volume ก็จะเป็นนี่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาตั้งไมค์สำหรับการวัดเสียงในจุดนั่งฟัง เดี๋ยวเราจะเอาโทรศัพท์ตั้งไว้บนนี้แล้วก็หันทางไมค์เนี่ยไปทางจอนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะเริ่มวัดเสียงกันละ ค่าที่พี่ช่างต้องการก็คืออยู่ที่ 70 หรือ 75 เดซิเบล คือทุกลำโพงเนี่ยเราต้องเร่ง gain ให้ค่ามันอยู่ที่ตัวเลขเดียวกัน หมายถึงว่าเสียงทุกลำโพงไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเนี่ยพอมาถึงจุดที่เรานั่งฟังจะต้องมีเดซิเบลที่เท่ากัน ถึงจะได้ระบบ surround ที่สมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปวัดกันเลย ตอนนี้พี่ช่างก็ตั้งโทรศัพท์ไว้ที่จุดวัดเสียงแล้วก็เปิดแอป sound meter ไปแล้วนะครับ คือตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราต้องทำให้ห้องอยู่ในสภาพที่เงียบที่สุด ตอนวัดเนี่ยนะครับ อย่าไปยืนบังตรงจุดที่ลำโพงจะส่งสัญญาณเสียงมาถึงตัวโทรศัพท์หรือไมค์นะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะไปบังคลื่นความถี่ของเสียงทำให้เกิดความเพี้ยนเกิดขึ้นมาได้นะครับ เราก็จะเข้าไปที่โหมด Level นะครับ โหมด Level เนี่ยก็จะเป็นการปรับค่า gain อิสระของลำโพงแต่ละตัว ซึ่งก็จะชื่อ Test Tone Start ใน AVR หลายๆรุ่นก็น่าจะมีชื่อโหมดนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เข้าไปเลย ตัวนี้ก็จะมีเสียงสัญญาณที่ลำโพงจะส่งมาให้ เราวัดที่โทรศัพท์นะครับ ก็คือตัวเนี่ยเราจะต้อง วัดระดับเสียงให้ค่าความดังเราดูที่ค่า average นะครับให้อยู่ที่ 70 หรือ 75 dB ถ้าไม่ถึง 75 dB ก็ไม่เป็นไรครับเราวัดให้ได้ถึงที่ 70 dB วัดให้เท่ากันในทุกลำโพงนะครับยกเว้นลำโพงซับวูเฟอร์นะครับเดี๋ยวพี่ช่างจะทำการวัดแล้วก็ จะต้องเงียบเนาะ อย่างตอนนี้ค่า gain ก็จะอยู่ที่ 66 นะครับเราก็จะไป ปรับที่ตัวเลเวล โดยการกดเพิ่มเลเวลเข้าไปให้ได้ที่ 70 นะครับพี่ช่างก็จะกดเพิ่มไป ในการวัดเนี่ยเราก็จะวัดเสียงเป็นระยะเวลาประมาณ 30 วินาทีนะครับเพื่อให้ค่าเฉลี่ยเนี่ยตรงกับตัวเลขที่เราต้องการ ตอนนี้เราก็ได้แล้วที่ค่า 70 เดซิเบลดูที่ตัว average เนี่ยนะครับ ก็เมื่อกี้เราทำการวัดเสียงของลำโพงตัว front left เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือได้ค่าที่ 70 dB ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้บดีพี่ช่างขอออกมาจากหน้านี้ก่อนเพราะไม่งั้นลำโพงก็จะส่งคลื่นเสียงไปที่ตัวไมค์เสียงค่อนข้างดังทำให้อาจจะฟังพี่ช่างพูดไม่รู้เรื่องครับเดี๋ยวเราก็จะมาวัดตัวที่ 2 กันก็เหมือนเดิมครับเราก็เข้าไปที่โหมด Test Tone ตัวนี้เนาะแล้วก็เราก็มากด Reset ที่ตัว Sound Meter ปึ๊บเพื่อให้ทำการวัดค่าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้พี่ช่างก็จะเข้าไปที่ Test Tone เหมือนเดิม แล้วก็มาที่ตัวลำโพง center นะครับ ค่ายังไม่ได้เราก็เพิ่มความดังที่ตัว volume ไป ตอนนี้เราก็ได้ค่าความดังที่ 70 เดซิเบลแล้วนะครับสำหรับลำโพง center การวัดเลเวลของ sound meter เมื่อกี้ก็จะมีกระบวนการวัดที่เหมือนกัน พี่ช่างก็จะอัดคลิปให้ดู 2 จุดนะครับเป็นตัวอย่างแล้วก็จุดที่เหลือเนี่ยก็คือทำเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปทำตามที่เหมือนจุดแรกได้เลยสำหรับลำโพงหลักและลำโพง Atmos ยกเว้นลำโพง Subwoofer เพราะว่าลำโพง Subwoofer จะเป็นลำโพงที่ให้เสียงในช่วงความถี่ต่ำค่อนข้างที่จะวัดยากนะครับลำโพง Subwoofer เนี่ยพี่ช่างบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ปรับเซตยากที่สุดในระบบของ hometherter เลย มันขึ้นอยู่กับจุดวางของลำโพงซับวูเฟอร์ด้วย แล้วก็ phase ระยะห่างแทบไม่มีตายตัวนะครับ ว่าจะต้องวางยังไงปรับยังไง มีเพื่อนๆที่เล่นหลายคนก็เอาซับวูเฟอร์วางไว้ข้างโซฟานั่งดูก็มี หรือวางไว้หลังห้องก็มีการปรับลำโพงซับวูเฟอร์เนี่ยพี่ช่างก็ได้แนะนำไปในคลิปก่อนแล้วในช่วงของการปรับแบบ auto calibration เนาะว่าการปรับลำโพงซับวูเฟอร์ดูยังไง ปรับยังไง ปรับ phase ปรับทิศทาง ปรับ frequency ยังไง ตรงเนี้ยเพื่อนๆที่ดูการปรับแบบ manual อาจจะต้องย้อนไปดูคลิปของการปรับแบบ Auto Calibration ซึ่งลำโพง Subwoofer เนี่ยพี่ช่างอาจจะทำคลิปเป็น episode ใหม่เจาะลึกเฉพาะการปรับลำโพง Subwoofer มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้ ปรับเสร็จหมดแล้วเราก็จะมาทดลองชมหนังในฉากที่เรา คุ้นเคยหรือว่าเราดูจนจับสังเกตของ ความถี่หรือช่วงของเสียงต่างๆได้นะครับเช่นเสียงระเบิดเสียงยิงปืนเดี๋ยวพี่ช่างก็จะมา ทดลองฟังว่าดีขึ้นกว่า เดิมจากที่ปรับ Auto Calibration ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ฉากเนี้ยก็ จะมีความถี่เสียงต่ำค่อนข้างเยอะนะครับเช่นเสียงจากไดโนเสาร์วิ่ง ฉากแผ่นดิน ภูเขาไฟระเบิดนะครับซึ่งตรงเนี้ย รอยต่อของลำโพงที่ ปรับจาก Auto Calibration ทิ้งเอาไว้เนี่ย ก็สามารถเกลี่ยให้มันเนียนขึ้นกว่าเดิมได้ชัดเจน ตรงนี้ถ้าใครมีลำโพง Atmos ก็จะได้ยินเสียง ที่อยู่บนเพดานซึ่งต่อเนื่องกับลำโพงคู่หน้าได้เป็นอย่างดีเลย มาที่คอนเสิร์ต
And I can't sweep you off of your feet. Darling, I will be loving you till 70.
ก็หลังจากที่ปรับแบบ manual เนี่ยสามารถเกลี่ยรอยต่อระหว่างช่องว่างของลำโพงเรียบร้อยแล้วทำให้ดูหนังได้สนุกขึ้นได้อรรถรสได้ความบันเทิงที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยที่เราก็ไม่ต้องเสียเงินตรงนี้เราสามารถทำได้เองง่ายๆทำตามคลิปที่พี่ช่างแนะนำไปเนี่ยรับรองว่าได้ผลที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เรารัก AVR รักชุดเครื่องเสียงที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยบางคนเคยมาถามพี่ช่างว่าอยากจะเปลี่ยนชุดเครื่องเสียงซึ่งพี่ช่างก็จะบอกว่าให้ไปลองปรับเสียงตามที่แนะนำดูก่อนอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยก็ได้ยกเว้นว่าอยากได้ของใหม่จริงๆนะครับ ตรงนี้มีแล้วเล่นให้เป็นปรับให้ถูกเราก็จะได้ความบันเทิงที่อยู่ที่บ้านดูหนังก็มีความสุขฟังเพลงก็สนุกก็เป็นห้องสันทนาการของครอบครัวที่ทุกคนเข้ามาร่วมใช้กันได้ตรงนี้เพื่อนๆถ้าใครดูแล้วปรับตามพี่ช่างติดปัญหาตรงไหนเนี่ยก็สามารถ inbox หรือสอบถามเข้ามาที่พี่ช่างได้นะครับพี่ช่างก็จะช่วยแนะนำให้ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการดูหนังฟังเพลงอยู่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ช่างกดหัวใจให้พี่ช่างด้วยนะครับพี่ช่างจะได้มีกำลังใจทำคลิปสาระใหม่ๆเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงในห้องดูหนังแล้วก็สาระน่ารู้เกี่ยวกับงานช่างพื้นฐานที่ทุกคนควรจะรู้นะครับก็พี่ช่างก็ขอปิดคลิปการแนะนำการปรับจูนเสียงทั้ง Auto Calibration และ Manual เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ